สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ค่ะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายนะคะ ดิฉันศิยาธร ชมณีดำเนินรายการค่ะ และก็เป็นไปตามสัญญานะคะ ที่เคยประชาสัมพันธ์ไว้ว่า พอเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ เราจะเริ่มให้ความรู้กันเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ที่จะไปร่วมกันออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณ 1 เดือนตรงนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะเติมเต็มความรู้เกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญได้มากพอสมควรนะคะ วิทยากรที่จะมาร่วมให้ความรู้กันในวันนี้ค่ะ อาจารย์อำนวยอินทสโรจากคณะนิติศาสตร์ มอ.หาดใหญ่ สวัสดีค่ะอาจารย์อำนวยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่บอกไว้ที่อาจารย์
ครับ
เคยบอกว่าทางคณะนิติศาสตร์ยินดีที่จะ
ครับ
เป็นหนึ่งหน่วยงานที่จะมาให้ความรู้เติมเต็มความรู้ให้กับประชาชนในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะเข้าสู่การลงประชามติ
ครับ
คือถ้าเราไปลงประชามติแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
ครับ
ก็ไม่รู้จะลงไปเพื่ออะไรนะคะ
ก็ลงแบบไม่รู้
ลงแบบไม่รู้ใช่ค่ะ คือพอลงแบบไม่รู้แล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเราโดนใคร ชักจูงหรือเปล่า
ครับ
ลงตามใครหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าในช่วงเวลาของคณะนิติศาสตร์นะคะ
ครับ
ทุกวันอังคารและก็วันพุธเราก็จะมาเติมเต็มเรื่องราวของร่างรัฐธรรมนูญให้คุณผู้ฟัง มีภูมิรู้นะคะ ก่อนที่จะไป
มีความรู้
ทำหน้าที่ตัวเองด้วยนะอาจารย์
<laughs> ครับ
มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วก็ก่อนจะไปทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิไงอาจารย์
ครับ
คือไปแบบคนรู้บ้างอ่ะใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
วันนี้
ก็ยุคนี้เป็นยุคคนรุ่นใหม่
ใช
นะฮะยุคคนรุ่นใหม่ก็ควรที่จะนะฮะควรที่จะศึกษาควรที่จะเรียนรู้
่
และควรที่จะ เข้าใจว่าในระบอบเนี้ยเรา มีหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นใน วันนี้เนี่ยเราจะคุยในเรื่องของ
ปูพื้นก่อนนะอาจารย์
ทำไม
ทำไม
ต้องมีรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ ก่อนที่เราจะไป
นะฮะ
รู้ว่าเอ๊ะในร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่ว่าเนี่ยที่กำลังจะไปลงประชามติกันเนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องอะไรเรามารู้กันก่อนไหมว่า
ครับ ครับ ทำไม
ทำไมต้องมี
ถ้าไม่มีได้ไหม
ได้ไหม
ถ้ามีแล้วไม่มีประชามติได้
ได้ไหม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญ
เข้าใจว่ามีประมาณ8ครั้งนะก่อนที่จะ ประชามติในวันที่7สิงหาเนี่ย
ค่ะ
ในเวลาของคณะนิติศาสตร์เนี่ยรู้สึกจะมี8ครั้งนะฮะ
8 ครั้ง
8ครั้งเนี่ยก็เข้าใจว่ามีวิทยากรเนี่ยประมาณสัก4ท่าน
ก็ไม่เป็นไรอาจารย์หมุนเวียนกันมาให้ความรู้ค่ะ
นะฮะ4 ท่าน ใน4 ท่านเนี่ยก็อาจจะแบ่งหัวข้อมาคุยกันนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันครอบคลุมทั้งฉบับ นะฮะอาจจะลงลึกบ้างในบางหัวข้อหรืออาจจะ
แตะ
หัวข้อที่ไม่อะไรที่ไม่สำคัญเนี่ยก็ผ่านไปนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น หัวข้อที่เราตั้งเนี่ยทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นในหลักการในทางการปกครองในหลักการในทางกฎหมายหลักการในการบริหารบ้านเมืองหรือหลักการของการปกครองในระบอบนี้เนี่ย เขาบอกว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
อา
กฎหมายอื่นจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ความหมายก็คือเป็นกฎหมายที่ สูงสุดในการบริหารประเทศในการปกครอง หรือในการบริหารจัดการการบริหารราชการแผ่นดินอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญจะเป็นวางกรอบในเรื่องของ หน้าที่ของบุคคลใน สังคมนี้ว่าเป็นยังไงอย่างเช่นในมาตราแรกเนี่ย
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ ทุกฉบับจะบอกว่า
อืม
ประเทศไทย นะ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยบอกไว้เลยในมาตราแรก
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ฉบับก็ตาม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงบอกว่า
ค่ะ
ราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ แล้วก็บอกไว้ในมาตรา2 ด้วยว่าประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาตรา3ก็บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี่คือตัวอย่าง ที่บอกว่าทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญ
อืม
นะถ้าในรูปแบบของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องมีรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศเพราะรัฐธรรมนูญเป็นตัวกรอบใหญ่ของกติกาที่จะบังคับให้
ค่ะ อืม
บุคคลทุกฝ่ายเนี่ยในสังคมเนี่ย มีอะไรมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอ่ะพูดง่ายๆนะฮะเพราะนั้นถามว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในกรณีที่ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วไม่มีรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ไหมคำตอบก็บอกไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เพราะนั้นถ้าเราเปรียบง่ายๆนะเปรียบเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่า รัฐธรรมนูญถ้าเราเปรียบเหมือนบ้านคนบ้านพักอาศัยที่อยู่อาศัยเนี่ย
อื มๆๆค่ะ
สมมติในรัฐธรรมนูญเป็นที่อยู่อาศัยของบ้านหลังหนึ่งที่มีคนอยู่ประมาณสัก 70-80 ล้านคน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราจะทำบ้านหลังนี้ให้มันน่าอยู่มันไม่ร้อนไม่หนาว
อื มๆๆไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่อะไรอืม
นะหลังคาไม่รั่วไม่แตกร้าวไม่ทะเลาะกันระหว่างคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ค่ะ
มันจะทำยังไง
เราก็ต้องตั้งกฎกติกาใช่ไหมคะอืม
เรา จะคิดอย่างไรเราจะร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้อย่างไร
ค่ะ
คืนนี้เราเอา รัฐธรรมนูญไปเปรียบเหมือนบ้านพักอาศัย
ค่ะ
บ้านอยู่อาศัย ตรงนี้เราจะร่วมกันคิดอย่างไรว่าเราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้น่าอยู่ยังไง
อืมๆๆค่ะ
นะฮะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนในการ ร่างรัฐธรรมนูญสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอนในการที่จะได้มารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ย คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันต้องร่วมกันคิด ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกัน ติเพื่อก่อโดยมีเจตนาสุจริตในการที่จะมุ่งไปสู่ให้บ้านหลังนี้มันน่าอยู่ที่สุด เพราะนั้นถ้าเราพูดถึงบ้านพักอาศัยหรือที่อยู่อาศัยแน่นอนว่า บ้านมันจะไม่ทรุดไม่ร้าวไม่แตกไม่รั่วเนี่ยรากฐานมันต้องมั่นคง
อืม
นะฮะรากฐานของบ้านเนี่ยมันต้องมั่นคงอย่าลืมว่าคนอยู่80ล้านคนเนี่ย
ค่ะ ถ้าปูไม่ดีก็หัก
นะเพราะนั้นบ้านเนี่ยมันต้องแข็งแรงพอสมควรมันมีความมั่นคงในโครงสร้างของมันพอสมควรเพราะนั้นรัฐธรรมนูญก็ในทำนองเดียวกัน
ค่ะ
เพราะนั้นเรา ตั้งเป็นประเด็นว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
ค่ะ
แล้วรัฐธรรมนูญจะกำหนดหน้าที่ไว้ว่าใครทำอะไรอย่างไร
ค่ะ
นะได้มานายกเป็นไงได้มาสสเป็นไงได้มาสวเป็นไงได้มาองค์กรอิสระเป็นไงแล้วก็ในองค์กรเหล่านี้มีหน้าที่อย่างไร
อืม
รัฐธรรมนูญ จะบัญญัติจะกำหนดไว้โดยชัดเจนเพราะนั้น
เป็นคนบัน ค่ะ
ใครจะไป ทำอะไรที่เกินกว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไม่ได้เช่น นะมีการเลือกตั้งได้สสมาแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนที่จะ ออกกฎหมายอย่างไรก็ได้นะแต่ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะนั้นหมายความว่า บุคคลที่อยู่ในสังคมที่อยู่ในประเทศเนี่ย ต้องปฏิบัติไปตามหลักที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ เพราะนั้นถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็มันไม่รู้จะไป ควบคุมยังไงไม่รู้จะไปวางหลักเกณฑ์ไม่รู้จะไปตั้งข้อสังเกตยังไงว่าไอ้หน้าที่ของคนกลุ่มนี้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ส่วนกฎหมายลูกเนี่ยก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืมๆ ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายที่ออกมา ข้อบัญญัติต่างๆที่มาควบคุมก็มาจากคนนี่แหละใช่ไหมอาจารย์
ก็มาจากคนนะเพราะนั้นเราจะสังเกตดูดีว่ารัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับเนี่ยพูดถึงเรื่องของ
ก็มาจากคนในบ้านนั่นแหละที่ว่าช่วยกันคิด
สิทธิหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะนั้นสิทธิหน้าที่พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็มีด้วยกัน3ด้านตามมาตรา3อ่ะนะเพราะนั้น
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ยจะพูดเรื่องอำนาจทางด้านบริหารพูดเรื่องอำนาจทางด้านตุลาการพูดถึงเรื่องอำนาจทางด้านนิติบัญญัติ
อื มๆ ตุลาการ นิติบัญญัติค่ะ
นะว่าเป็นยังไงเพราะนั้นอำนาจทั้ง3อำนาจนี่ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นะแล้วบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ได้
อืม
มาจากไหนก็ไม่ได้มาจากชาวบ้าน
จากประชาชนนี่เอง
นะได้มาจากประชาชนมีเวทีแสดง
ค่ะ
สาธารณะอะไรแสดงความคิดเห็นหลากหลายแล้วก็พอสรุปรวบยอดตกตะกอนของความคิดเห็นเป็นยังไงก็นำไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญส่วนมันจะแน่นอนว่า
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งเนี่ย มันจะให้ถูกใจของคนทั้งประเทศ มัน
มันไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไม่ได้
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญนะอาจารย์นะ
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีอ่ะ
อื
นะฮะเพราะนั้นแน่นอนว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันร่างขึ้นมาเพื่อคน
ม
100% คนทุกคนในสังคมยอมรับเหมือนกันหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเป็นเรื่องของหลักการในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
นะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องมีสิ่งหนึ่งที่ต้อง ทำไม่ได้เนี่ยก็คือให้คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย ได้รับผลประโยชน์จากการใช้รัฐธรรมนูญคือรักษาผลประโยชน์ของมหาชน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นจะทำอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนการประชามติในวันที่7 สิงหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งของการมีส่วนร่วมของประชาชน
สิงหา
เพราะว่าอย่างที่เปรียบเทียบเห็นว่ารัฐธรรมนูญก็เปรียบเหมือนบ้าน
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยเราจะก็สร้างบ้านเสร็จละ นะสร้างบ้านมาเสร็จให้เราไปดู
เอาไหมบ้านนี้
นะ เอาไหมบ้านหลังเนี่ย
ค่ะ
เราจะ80 กว่าล้านคนเนี่ยตอนนี้เรามีห้องอยู่สัก5
อืมอืมอืม
ล้าน50 ล้านอย่างเนี้ยอ้าวพอไหม
อ่า เอาไหม
นะมีห้องประชุมพอไหมมีอะไร
อ่าค่ะ
มีหลังคามุงด้วยอะไรเป็นไงเรายอมรับไหม
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบรัฐธรรมนูญเหมือนบ้านในวันที่7 สิงหาเราก็ไปดูบ้านและเราบอกว่าบ้านหลังนี้มันน่าอยู่
ถูกใจเราไหม
บ้านหลังนี้มันถูกสุขลักษณะอะไรต่างๆเราก็รับ
ค่ะ
นะการรับทั้งฉบับหรือ ติ่งหนึ่งของประชามติเนี่ยที่ว่า5
ค่ะ
ปีเป็นการ
ค่ะ
มีความเห็นร่วมของรัฐสภาในการเสนอนายกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้น ถ้าเราสังเกตตรงนี้เราเห็นว่า เราจะทำอย่างไรให้บ้านหลังเนี่ย นะมันน่าอยู่
อืม
เพราะนั้นผมว่าไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งชาวบ้านคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นอะไรนะเป็นฉันทา ร่วมกันระหว่างคนในสังคมที่จะพิจารณาบ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
นะฮะว่าเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมเรายอมรับในโครงสร้างบ้านหลังนี้เรายอมรับในการออกแบบบ้านหลังนี้ไหมถ้าอยู่แล้วเนี่ยมันมีการทะเลาะกันหรือไม่มีมันร้อนเกินไปมันเย็นเกินไปมันหนาวหรือเปล่า
อา ค่ะ ค่ะ อาๆ แต่กว่าที่เราจะไปดูบ้านแล้วเราจะเห็นว่าเออบ้านหลังนี้เนี่ย มันเราชอบหรือไม่ชอบเราก็ต้องรู้ด้วยว่าข้างในเนี่ยอ้าวทำจากไม้หรือจากปูนใช่ไหมอาจารย์มีหน้าต่างทำจากอะไรส่วนประกอบเป็นอะไรต้องรู้ข้างในก่อน
คืออย่างน้อยเนี่ย มัน ถ้าเปรียบอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้
ค่ะ
จับต้องได้เนี่ยก็คือถ้าเราดูในสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญ พอที่จะเข้าใจได้ว่ารัฐธรรมนูญหรือบ้านหลังเนี่ย มันมีโครงสร้างของมันอย่างไร
อืม
นะมันมีห้องอยู่กี่ห้อง
อืม
นะระบบ
น้ำไฟโอเคไหม
น้ำไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้เป็นยังไงแล้วถ้าคนอยู่กันมากๆเนี่ย
เออ เออ
นะมันจะเกิดการวุ่นวายไหมมันจะอยู่ได้ไหม
จะอยู่ได้ไหม ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยเป็น แนวความคิดของคนในสังคมที่จะร่วมกันพิจารณาว่าเราจะรับหรือเราจะไม่รับเพราะเป็นดุลพินิจเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะ
อืม ซึ่ง จะรับหรือไม่รับไม่แปลกขึ้นอยู่กับทัศนะ
ดุลพินิจ ความเห็นสิทธิของปัจเจกชนเนี่ยสามารถที่จะรับหรือไม่รับก็ได้ถ้าคุณมีความเห็นแต่
ดุลพินิจความเห็นของส่วนตัว ค่ะ อา
รับหรือไม่รับเหล่านี้ต้องไม่เกิดขึ้นจากการ
ชักจูงบอกกล่าว
ชี้นำจากการชักจูงจากการผลประโยชน์อื่นใดก็สุดแล้วแต่เพราะนั้นถามว่า
อืม
ในระบอบนี้เนี่ย ไม่มีรัฐธรรมนูญได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
แล้วถ้ามีให้มีรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยได้ไหม
ได้
ได้ แต่ถ้าให้มีรัฐธรรมนูญที่ถูกใจคนทุกคนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
นะเพราะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ เขาพูดกันมาตลอดว่ารัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งนะมันต้องมีคนได้ มันต้องมีคนเสีย
อืม
นะแต่ถ้าคนได้มากกว่าคนเสีย นะ
ก็โอเค
ก็โอเคแต่ถ้ามีคนเสียมากกว่าคนได้อย่างนี้
มันไม่โอเคอยู่แล้ว
มัน ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะนั้น คำถามที่เราบอกว่าทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญเนี่ย ในระบอบนี้ต้องมีเพราะรัฐธรรมนูญเป็นข้อกำหนดให้คนในสังคมเนี่ยทำหรือไม่ทำอะไร
อืม
นะคุณทำอะไรได้คุณทำอะไรไม่ได้นะคุณมีหน้าที่อะไรคุณมีสิทธิ์อย่างไรนะรัฐธรรมนูญจะกำหนดไว้ว่า ในบริบทของการปกครองประเทศเนี่ย นะจะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นแนวทางกรอบกว้างๆ นะเพราะนั้น เราจะเห็นว่าการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการร่างรัฐธรรมนูญทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็ได้ยินบ่อยนะครับว่า มีการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกขั้นตอน
อืม
นะฮะแต่ว่าในหลักการเนี่ย นะในหลักการเนี่ยมันก็มีทั้งข้อติข้อติงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยที่หลากหลายเพราะนั้นเราเป็นชาวบ้านโดยทั่วไปชาวบ้านที่มีสิทธิ์ในการที่จะลงประชามติเนี่ย เราคิดตรงนี้อย่างไรเราจะศึกษาอย่างไรเราจะเรียนรู้อย่างไรเราจะใช้ดุลพินิจในการ
อืม
ลงประชามติรับหรือไม่รับอย่างไร นะเรามีหลักที่จะตรงนี้อย่างไรเพราะอย่างที่บอกนะว่ารัฐธรรมนูญก็คือบ้าน
ค่ะ
การมีส่วนร่วมอย่างหนึ่งก็คือไปลงประชามติการลงประชามติเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้รับนะไม่ได้บอกว่าไม่ต้องรับ <laughs> ไม่รับนะ แต่ว่ามันเป็นดุลพินิจเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะดูบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย จะอยู่ไหมจะรับไหม นะฮะ คืออันนี้ในหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญนะฮะ
ค่ะก็คือสรุปแล้วว่าถามว่าทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญต้องมีเพราะว่าเป็นกฎหมายสูงสุดที่จะคอยควบคุมดูแล
ใช่เป็นกฎหมายสูงสุดในการควบคุมในการบริหารประเทศ
ค่ะ ถ้าไม่มีก็คิดเอาเองว่ามันคงจะยุ่งขนาดไหนนะอาจารย์
วางกรอบ ก็อย่างง่ายๆอย่างเช่นมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทน จะร่างกฎหมาย จะตรากฎหมายออกมาสักฉบับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า สมาชิกรัฐสภาจะออกกฎหมายได้อย่างไร นะไม่กระทบสิทธิ์โดยพื้นฐานอะไรพวกเนี้ยนะฮะเพราะนั้นทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกบริบทของสังคมเนี่ยในรัฐธรรมนูญจะกำหนดไว้นะจะกำหนดไว้จะตราไว้เพราะนั้นความสำคัญของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เปรียบเหมือนบ้าน
ค่ะ
นะ เราชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติก็มีผลบังคับผลบังคับก็ชาวบ้านทุกคนก็เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ นะ
อืมและต้องปฏิบัติตามกฎในบ้านนั้นด้วย
ต้องปฏิบัติตามกฎในบ้านหลังนั้นอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
นะฮะอย่างเคร่งครัดเพราะถ้าเกิดว่า ไอ้ห้องนี้มันทะเลาะห้องน้น
อืม
นะลองนึกภาพดูง่ายๆนะว่าถ้าเกิดห้องกอทะเลาะกับห้องขอนะห้องที่อยู่ถัดไปก็ย่อมได้รับความรำคาญเสียงดังอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ อืม
นะนี่เป็นภาพง่ายๆที่เรามองเห็นได้
ค่ะ
สัมผัสได้จับต้องได้ในรูปของ รัฐธรรมนูญถ้าเราเปรียบเหมือนบ้านนะเพราะนั้นเนี่ยเราจะสมมติว่านายแดงจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนายแดงต้องคิดนะว่าจะสร้างบ้านยังไงในเนื้อที่เท่านี้จะสร้างกี่ชั้นสร้างแล้วเนี่ยมีคนอยู่ในบ้านนี้กี่คนจะสร้างยังไงมีห้องครัวห้องน้ำห้อง อะไรห้อง รับแขกห้องนอนเป็นยังไง นะฮะเพราะนั้น ถ้าเราเปรียบรัฐธรรมนูญเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมว่า เราสามารถที่จะมองเห็นภาพของการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดรูปแบบของรัฐธรรมนูญได้นะฮะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างที่บอกนะคะว่า
ครับ
วันที่ 7 สิงหาคมนี้เป็นหน้าที่ของเราจะไปดูว่าบ้านที่สำเร็จร่างออกมาเนี่ยรูปแบบบ้านที่เราชอบหรือไม่ชอบ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ชอบทุกส่วนก็ได้แต่ให้ดูโดยรวมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่อาจจะไม่ชอบหน้าต่างบานที่2ก็ได้
ก็ดูว่า
แต่ว่าดูโดยรวมว่าส่วนใหญ่ชอบไหม
ดูแล้วเราดูแล้วเป็นประเด็นสำคัญว่า ถ้าเราอยู่แล้วมันมีความสุข
ถ้าแม้มันจะสุข 100% มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์แล้ว
ก็ใน 100คนอาจจะมีความสุขสัก85อย่างเนี้ยอีก 15เนี่ยก็คิดว่าอยู่บ้านนี้คงไม่สุขอย่างนี้
ก็เอาได้แล้ว อืม
ก็ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่
ค่ะ
นะยอมรับ ถ้าเกิดเสียงส่วนใหญ่ไม่ยอมรับเนี่ยก็แสดงว่าประชามติก็ไม่ผ่าน
อืม
นะฮะเพราะนั้น ประเด็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของการทำประชามติก็คือทำอย่างไรให้ชาวบ้าน ที่ไปใช้สิทธิ์ในการลงประชามติ เข้าใจได้ในระดับหนึ่ง ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีสาระสำคัญ
อืม
อย่างไรบ้างแล้วก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่คณะนิติศาสตร์มอ.ที่จะร่วมกันพูดคุยจำนวนสัก 7-8 ครั้งเนี่ยนะฮะว่าในรูปแบบของรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
อะไรปี 60 ฉบับที่20เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีข้อเด่นข้อด้อยเป็นยังไงนะฮะเพราะนั้นก็เป็น
60 ค่ะ
อะไรเป็นหน้าที่ประการหนึ่งของคณะนิติศาสตร์มอ.ที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ฉบับนี้ให้ชาวบ้านเข้าใจในระดับหนึ่งนะฮะก่อนที่จะมีประชามตินะครับ
ค่ะ ค่ะ หลายคนอาจจะได้ยินแต่การบอกว่าเราจะต้องไปลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
มักจะได้พูดคำนี้ได้ยินคำนี้อยู่เรื่อยๆเลยอาจจะทำให้คนที่ฝั่งไม่รับอาจจะตั้งข้อสงสัยนะคะอาจารย์ว่าถ้าฉันไปลงไม่รับเนี่ย
คือ
ฉันจะผิดไหม
คือเท่าที่ผมสังเกตแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมหรือสัมผัสจาก ชุมชนอะไรต่างๆมันก็ตั้งประเด็นว่า วันที่7สิงหาประชามตินะฮะ
อืม
ก็พูดกันว่ารับหรือไม่รับ
อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะพูดกันว่าเอ๊ะจะรับหรือไม่รับ
อ๋อก็ไม่ได้พูดคำ
แต่ไม่ได้บอกว่าที่รับน่ะ เพราะอะไร ที่ไม่รับเนี่ยเพราะอะไร
เขาไม่มีช่องนั้นให้กรอกอาจารย์
คือไม่มีคืออาจจะเป็นการขาดประชาสัมพันธ์หรือให้ความรู้อะไรต่างๆที่ยังไม่ทั่วถึง
อืมอืม อ
นะฮะเพืราะนั้นเท่าที่เราเข้าไปอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมเราจะได้ยินคำถามเอ๊ะ
ม
จะรับหรือไม่รับ นะฮะ ถ้าคนหนึ่งบอกว่ารับแต่ก็ไม่บอกว่าที่รับเนี่ยมันเพราะอะไร
อืมอืม
ที่ไม่รับเนี่ยมันเพราะอะไรผมเข้าใจว่าในขณะนี้มันขาดตรงนี้อยู่ในการประชามติ นะฮะ
เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาตอบออกไปต้องบอกได้ด้วยว่าเพราะอะไร
คือในสาระสำคัญแก่นสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะที่มันเป็นแก่นจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างผมเข้าใจว่ามันคงไม่ยืดยาวเหมือนกับฉบับเต็ม105หน้าหรอก นะ 105หน้าในกระดาษ
อืม
A4 เนี่ย นะแต่ถ้ามันรวบรวมสรุปรวบยอดออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น สมุดเล่มเล็กๆนะไม่เกิน10แผ่นเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้
อืม ค่ะค่ะ
นะเพราะนั้นก็เข้าใจว่าสิ่งที่ชาวบ้านสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรที่จะนะควรที่จะให้ความสำคัญบ้างก่อนที่จะไปทำประชามติเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราไม่ใช่รับหรือไม่รับเพราะ คนข้างเราบอกว่าให้รับ คนข้างเราบอกว่าไม่ต้องรับนะเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้บ้างในส่วนของเนื้อหาสาระนะอย่างเช่นบอกว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากไหนเป็นยังไง
อืมอืม ค่ะ
นะเราก็ลองไปเปรียบเทียบดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีมาจากไหนแล้วฉบับนี้
เขาว่ายังไง
ว่าอย่างนี้เป็นยังไงนะเราชอบไหมเราเห็นดีไหมเรามีคือสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ในการประชามติก็คือใช้ดุลพินิจของตัวเอง โดยมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องนั้นๆในระดับหนึ่ง
อืม ระดับหนึ่งอา
นะระดับหนึ่งไม่จำเป็นต้องทะลุปลุกโปร่งนะฮะเพียงแต่ว่าให้รู้สาระสำคัญว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วมันมีอะไรบ้างที่น่าแก้ไข นะมันมีข้อเด่นข้อด้อยยังไงและถ้าเกิดข้อเด่นมันมากกว่าข้อด้อยนะเราก็รับถ้า มันมีข้อด้อยมากกว่าข้อเด่นเนี่ย อาจจะ ประชามติก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราอยากเห็นก็คือการมีส่วนร่วม
อืม
นะการมีส่วนร่วมแน่นอนว่าการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ลงประชามติครั้งเดียวแล้วก็จบเหมือนกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน
ค่ะ
ราษฎรครั้งเดียวแล้วก็นอกนั้นก็เรื่องของคุณ
ก็เขาไปทำหน้าที่ของคุณไป
คุณก็ไปว่าเรื่องของคุณฉันนี่หน้าที่ฉันจบแล้ว
ค่ะ
นะเพราะนั้นการลงประชามติถือว่าเป็นการขั้นต้นในเรื่องของการมีส่วนร่วม นะฮะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เบื้องต้นเรามาทำความรู้จักกันว่าทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
สรุปก็คือว่าต้องมีเนื่องจากเป็นกฎหมายสูงสุดที่จะคอยควบคุมดูแลบริหารจัดการภายในบ้านภายในเมืองให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะมาลงลึกไปอีกว่าแล้วในร่างรัฐธรรมนูญที่เขาจะรับหรือไม่รับกันเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องอะไรอีกบ้าง
ครับ คืออยากให้ ชาวบ้านโดยทั่วไปบอกว่าเฮ้ยวันที่7เราไปดูบ้านของเรานะว่าจะอยู่ <laughs> ว่าเราจะรับบ้าน
อยู่ได้ไหมรับไม่รับค่ะ
รับบ้านหลังนี้ไหมหรือไม่รับบ้านหลังนี้
ค่ะ ค่ะอืม
คือชวนกันไปดูบ้านชวนกันไปลงประชามตินะฮะเพราะนั้นถ้าเปรียบรัฐธรรมนูญเหมือนบ้านมันจะเห็น
ค่ะ ค่ะ ภาพชัดขึ้น
ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดบ้านไม่มี
ค่ะ
อะไรรากฐานไม่มั่นคงเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไง นะง่ายๆนะฮะเพราะนั้น
อืม ค่ะ
เราจะรู้ได้ว่าบ้านนั้นมีความมั่นคงหรือไม่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้จากผู้รู้จากตำราหนังสือเอกสารหรืออาจจะสอบถามจากแหล่งข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้
ค่ะ อืม ทำได้ค่ะอย่างที่อาจารย์อำนวยบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าน่าจะมีสักเล่มหนึ่งสรุปสาระของร่างรัฐธรรมนูญนี่ฉันไม่แน่ใจว่าที่บ้านเรือนประชาชนได้หรือยังเพราะที่บ้านได้แล้วไงเป็นเหมือนกับเป็นคำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญมี2เล่มด้วยกันนะคะอันหนึ่งเนี่ยเล่มที่1เนี่ยเป็นคำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญเป็นเล่มเล็กๆนะคะฉบับ
นะฮะ คือ ครับ
Pocket Book แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นคำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ10เรื่องที่น่ารู้เหมือนกับว่าย่อยลงมาจากเล่มแรกเนี่ยนะคะเล่มแรกนี่จะเป็นพื้นสีขาวเล่มที่2จะเป็นพื้นสีฟ้าไม่แน่ใจว่าแต่ละบ้านของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับหรือยังนะ
ครับ ครับ คงจะไม่มีนะ
แต่ถ้าได้รับเนี่ยอาจารย์อำนวยดูให้แล้วเบื้องต้นถ้า2เล่มนี้เนี่ยพออ่านหมด2เล่มนี้เข้าใจได้ง่าย
ยังไม่เห็น ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะพอ มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญได้แน่นอนถ้าได้อ่าน2เล่มนี้
ครับ
ไม่เยอะนะคะไม่เยอะอาจารย์เล่มฉบับ ไม่กี่หน้า
ก็โดยสาระสำคัญโดยสรุปเนี่ยผมก็จะว่าน่าจะไม่เกิน10แผ่นหน้ากระดาษ A4
ประมาณ ค่ะ อันนี้มันเป็นกระดาษประมาณสัก35หน้า
นะฮะ อืม
35หน้าเป็นเล่มขนาด Pocket Book เนี่ยนะคะ35หน้าน่าจะอ่านได้ เข้าใจง่ายนะคะในเนื้อความจะไม่มี
คือถ้าไม่ถนัดในการอ่านอาจจะให้ลูกหลานอ่านหรืออะไรอ่านให้ฟังอะไรพวกนี้
อ่านให้ฟัง แล้วก็เนื้อหาข้างในนี้ไม่มีคำว่ามาตรานู้นมาตรานี้เหมือนหนังสือกฎหมาย
ใช่
ไม่มีแล้วก็จะไม่มีคำ
เพราะ
ยากๆแบบคำภาษากฎหมาย
ถ้าพูดกับชาวบ้านโดยทั่วไปไปอ้างเลขมาตราเนี่ยมัน ก็เสียเวลา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะก็คงจะไป
แล้วภาษาอย่างที่บอกภาษาอย่างที่บอกจะไม่ใช่ภาษา
ไล่เช็คอะไรไม่ได้ ครับ
หนังสือกฎหมาย
ครับ
จะไม่ใช่ภาษาของหนังสือกฎหมาย
คือภาษากฎหมายเนี่ยมันเป็นภาษาที่บางทีก็เข้าใจยากนะ
เข้าใจยากค่ะอาจารย์
อย่างเช่นรัฐธรรมนูญบอกว่า12ปีศึกษาเล่าเรียนฟรีอย่างนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
ลองไปดู
เนื้อหามันจะมากกว่านั้นจริงหรือเปล่า
ลองไปดู ลองไปดูว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายไหม
อ่า
เพราะว่าเวลาแถลงนโยบายนักการเมืองอะไรต่างๆเขาพูดไม่หมด
อ่า ค่ะแม้เหมือนขายของค่ะอาจารย์เหมือนขายของพูดหมดไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
นะ ครับ ครับ คือพอไปไล่สายจริงๆเนี่ยปรากฏว่ามัน
มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มันบางทีคำโฆษณาเหมือนหลักการการเรียนโฆษณาการใช้โฆษณาอาจารย์
นะ เนี่ยเป็นตัวอย่างนี้มันชัดเจนว่ากฎหมายบอกว่า12ปี15ปีรัฐออก การเรียนฟรีชาวบ้านไม่ต้องจ่าย
เรียนฟรี
แต่ว่ามันจะมีประกาศกระทรวงอะไรต่างๆไปยกเว้นอะไรของมัน
เหมือนเวลาเราไปซื้อพิซซ่าอาจารย์
นะฮะ
เห็นภาพซะน่ากินแต่อย่าลืมว่ามีดอกจันเล็กๆภาพนี้ตกแต่งเพื่อการโฆษณาประมาณเดียวกันนะคะอาจารย์ค่ะ
อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็ต้องติดตามได้นะคะ
ครับ ก็อยากจะตั้งเป็นหัวข้อว่าวันที่7 สิงหาเราไปดูบ้านกัน
ค่ะ
นะแล้วเราดูแล้วเราชอบไหมถ้าชอบก็รับถ้าไม่ชอบก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รับซึ่งคนที่รับและคนที่ไม่รับไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นถือว่าเป็นทัศนะส่วนตัวคุณจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้ไม่มีความผิด
ครับ เป็นสิทธินะฮะเป็นสิทธิอย่างหนึ่งของบุคคลตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าถ้าฉันไม่รับแล้วฉันจะมีความผิดไม่ผิดนะอาจารย์ไม่ผิดไม่ผิดและเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า
ไม่ผิดนะฮะไม่ผิดนะครับ แต่
เรารับหรือไม่รับ
ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือจะรับหรือไม่รับไม่ใช่เพราะ ผลประโยชน์อย่างอื่น
และไม่ใช่ถูกการชักจูง
นะฮะเป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริตจะรับหรือไม่รับเนี่ย
ใช่ ค่ะก็
ก็ได้นะฮะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวแล้วนะคะขอบคุณอาจารย์อำนวยอินทสโรค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆในรู้กฎหมายง่าย